สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมเนาะตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ยังตกอยู่
ผมตกไปปล่อยๆนะครับ พอดีเรานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ วันนี้นะฮะผมกับน้องนนท์จะมากินหอยแครงยักษ์นะครับ เคยกินหรือยังหอยแครงใหญ่ๆแบบนี้สดๆแบบนี้
ไม่เคยครับ
ปกติกินหอยแบบไหน
หอยคลาง
<laughs> หอยคาง
มันจะมีแบบ มันจะเป็นขนอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเอ้ยหอยแครงอะไร
อันนี้ หอยแครงใหญ่ ถ้าใหญ่กว่านี้เขาเรียกว่าหอยแครงจักรพรรดิใหญ่กว่านี้นะเท่ากับปั้นเลยหอยแครงจักรพรรดิ แต่นี่เป็นหอยแครงใหญ่ก็พอนะครับผม
ใหญ่มาก
วันนี้ ใช่วันนี้
ถ้าเทียบกับมือ
นะฮะ
ใหญ่
วันนี้ลวกมาแบบไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แล้วก็กินกับซีฟู้ดมาเลยครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามากินหอยด้วยกันฝนก็ตกครับผม
เลือดเลยอะ ชอบเลยนะ
สดๆแบบนี้นะ โอ้โห มาครับคุณผู้ชม กินหอยด้วยกัน
ใหญ่มาก
น้ำจิ้มวันนี้เด็ดนะครับผม นี่ เอาเลยเอาตัวใหญ่ก่อนก็ได้ มันมีใหญ่จัมโบ้อยู่หลายตัวนะ
ต้องเล็กไปหาใหญ่
อ๋อ
ตามสูตรตามสูตร แซ่บปะเนี่ยพี่เกมน้ำจิ้ม ได้อยู่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแบบ สุดยอดอ่ะคุณผู้ชม ถ้ากินแบบ หอยแบบนี้ต้องกินกับจิ้มแซ่บๆนะครับคุณผู้ชม วันนี้ น้องมิกไม่ได้มานะครับผมเพราะว่ายังเจ็บคออยู่เนาะปกติชอบกินหอยไหม
เจ็บคออยู่ ชอบครับ
ชอบไหมสดๆสดๆเลยใช่ไหม
หอย ได้หอยแมลงภู่
<laughs> เป็นไงรสชาติหอยใหญ่
มันกรึบๆกว่าหอยที่มันเล็กๆอ่ะ
อ๋อ
มันได้เคี้ยวเนื้อเยอะกว่า
มันแน่นกว่าหอยเล็กไหม
แน่นกว่าเยอะเลย
โอเคนะครับผมต่อไปจะได้เอาหอยใหญ่มาให้กิน
แล้วมันตัวนี้มีปูด้วยเกม
มันกินปูเข้าไป
อ๋อ
พอดีเลยดิได้กินหอยด้วยกินปูด้วยอ่ะ
ไม่กล้ากินนะนี่ปู
นี่ก็พี่มีตัวนึง
อุ้ย แล้วตัวนี้กำลังสุกพอดีเลย
นี่ครับคุณผู้ชม
การกินหอยแครงมันต้องน้ำจิ้มเยอะๆ
มา เลยกินตัวใหญ่
ยอด
ยอด ปึ๊บ ตัวใหญ่ตัวนี้สุก ไปนิดนึงนะครับผมพอดีผมตอนลวกครับผมจะใส่ตัวใหญ่ไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัวเล็กตามมาอันนี้
โอ้โห ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นนะ
สุดยอดอ่ะนี่
นี่ก็ใหญ่ อู้ โอ้
นั่นแหละ
ไม่เคยกินตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
มาครับคุณผู้ชมฝนตกบรรยากาศแบบนี้ครับกินของแซ่บๆด้วยกันครับผม
บรรยากาศเย็นๆจบเลย
อืม
โอ้ชอบเลยอะแซ่บเลย โอ้โห นี่มันหอยหรืออะไรเกม
นั่นแหละ
หอยดึกดำบรรพ์ยักษ์อะตัวใหญ่มาก นี่
นะ ใหญ่ไหม
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
บิ๊กเบิ้มครับ บิ๊กเบิ้มเลยอะ
แต่ถ้ากินหอยซื้อหอยเป็นใหญ่แบบนี้นะครับ ระวังอย่าโดนหอยเน่าหอยตายนะคุณผู้ชม เพราะมันหนักมาก
ต้องดูด้วย
ไม่กี่ตัวได้โลนึงอ่ะ
โอ้ย
เอาลุยครับ
ไม่กล้ากินเลยอะ
มันเต็มปากเต็มคำดีไงนี่
นี่ต้องถ้าหอยใหญ่แบบนี้ต้องน้ำจิ้มเยอะๆอย่างนี้
ใช่แล้ว ใส่ไปทั้งฝาเลยน้ำจิ้มมันนี่นี่ เหมือนกินหอยชำนาญแล้วนะเดี๋ยวนี้
แน่นอนสิ
จับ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 แล้วคุณผู้ชมเพราะว่า
เริ่มเสียน
เริ่มเซียนแล้วนะฮะ
ฝน ดูเลือดตรงเนี้ย
หอยแครงเลือดเล็กก็จะหวานหวาน
หวานอีกแบบ
หวานอีกแบบหนึ่งเพราะว่า เลือดมันจะเยอะกว่า
มันใช่มันเยอะกว่า
แต่อันนี้มันเหมือนไม่ค่อยมีเลือดเนาะหอยใหญ่อ่ะ
มันไม่ค่อยมีเลือดแต่ว่ามันจะแบบมันมีเนื้อให้เคี้ยวเยอะกว่า
มันกรึบกรึบ
นี่ ชอบมาก แม่น้ำจิ้มเด็ดมากเลย
นี่ ดูของพี่ตัวนี้นี่คุณผู้ชม ตัวนี้แบบ สุกๆใครแบบชอบสุกๆนี่ จิ้มกับซีฟู้ดขึ้นมาครับ
แต่ก่อนผมไม่กล้ากินนะหอยแครง กลัวเลือด
ใช่เมื่อก่อนพี่ก็ไม่กล้ากินว่ามันยังสดๆไงลวกมาแบบสดๆ
เขาแบบยายฉีกให้ดูแล้วขนลุก อิ่มได้เลยเนี่ยไม่ต้องกินข้าวเลย ตัวใหญ่
แต่ถ้าได้กินแบบสดๆครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะชินละ
ชิน
มันจะเริ่มสดๆต่อไปเรื่อยๆ
ใช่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 
เราจะกินสดๆได้ตลอด
<laughs>
นนยิ้มยิ้มเล็กยิ้มใหญ่นะคุณผู้ชมไม่รู้คิดอะไรนะฮะ
ป่าปกติเรากินหอยสดกันอยู่แล้ว มันจะได้แบบไม่เสียรสชาติ หมอกลงพี่เกม
วันนี้พายุยังตกทั้งวันครับ ฝนยังตกทั้งวัน แล้วก็ ภาค ใต้เราก็นครสวรรค์ลงไปก็น้ำท่วมหลายจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชม บ้านของคุณผู้ชมน้ำท่วมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ทางโคราชก็น้ำท่วมเยอะเลยครับผม
สุโขทัยได้ไหมพี่เกม
น่าจะสุโขทัยลงไปนะครับผมเป็นบางแห่ง ส่วนนั่นน่ะข้างแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าเขื่อนต่างๆนั่นแหละเพราะว่าฝนลูกนี้ตกเยอะ น้ำมันจุเยอะก็อ่างเขื่อนแตกอะไรเงี้ยอ่างแตกเงี้ย
แต่โชคดีนะที่บ้านเรามันไม่ท่วม
บ้านเราอยู่ทางเหนือไงก็
มันสูงหน่อย
มันไม่ใช่พื้นที่ราบไง
ใช่
แต่ก็เฝ้าดินโคลนถล่ม
ต้องระวังนะ
ระวังน้ำป่าไหลหลากบ้านเรา
ใช่
แต่ไม่ได้ท่วมนองอย่างกับ ทางที่ราบเขา นี่ โอ้โห หวานจวกเลย
ตัวเล็กๆจะหวานกว่าเกม
ใช่แล้วเพราะว่าตัวใหญ่มันไม่เหมือนไม่ค่อยมีเลือดเนาะ
ไม่ค่อยมีเลือด
เนี่ยคุณผู้ชมตกตลอดเลยครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย จกออกมา จกมาแบบนี้ แดงมากเลยนะ
ตัวเล็กเลือดสาด
ปิด
ไม่ได้กินหอยนานแล้วครับผมวันนี้จัดสักหน่อยครับ นี่ เลือด
เลือด
นี่ อันนี้เรานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็มันจะเป็นน้ำหยดแบบเม็ดใหญ่ๆนิดนึงแต่ข้างนอกเรานี่ตกแบบไปปล่อยๆตลอดเลย
ฝนมันมาอังกันอยู่ตรงนี้ พอน้ำมันเต็มมันก็หยดลงมา โอ้
ช่างใจจริงๆนั่นอ่ะตัวใหญ่เหรอ
ครับครับ
เป็นไงตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่เหรอ
ยังตัวเล็กอยู่
ลอง
มันหวานตัวเล็กหวาน แล้วตัวโอ้โห
โอ้ยอันนี้สุก
นี่หอยหรืออะไรเนี่ย
สุกสุก
สุกเลยตัวนี้สุกเลย
ใช่เพราะว่าพี่เอาหอยใหญ่ลงไปก่อนไงกลัวมันไม่สุก
ก็มันจะคาว
ใช่ เดี๋ยวมันดิบเกิน
มันใหญ่ไปไหมเนี่ยเกม
<laughs> เอาแล้วแหละจัดดูให้คุณผู้ชมดูซิตัวใหญ่ไหม สุดๆถ้าแบบ
ตัวนี้สุดเลย
แดงเดือดนะจะเป็นยังไงเนี่ย
ตัวนี้มันสุกไปนิดนึงแต่ก็น่าจะอร่อย
หวาน ไม่เป็นไร
ต้องลองต้องลองดู
จัดเลย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยอ้ายโอ้ยอ้ายกันเลยทีเดียวนะ
เนื้อคือแบบ
นี่
กรึบมาก
เต็มกระดองมากไม่ใช่เต็มกระดองเต็มฝา <laughs> เต็มฝาหอย แน่นมากครับผมคุณผู้ชม
เนี่ยน้ำจิ้มกำลังพอดีเลยไม่เผ็ดเกิน โอ้ยแกะยาก นี่ขนาดพี่เกมแกะมาให้แล้วเนี่ย
อ้าว ผมแงะจนมือผมถลอกอะเลือดออกอะช้ำอะเนี่ย เล็บก็ไม่มีด้วยครับผมตัดเล็บไปเมื่อคืน
เหมือนกันต้องตัดมาเมื่อกี้
เป็นจังได
แซ่บ
โอ้โห มันเต็มปากเต็มคำอ่ะ
ทำเมี่ยงทำเมี่ยงทำเมี่ยง
หอยตัวใหญ่แบบนี้ต้องทำเมี่ยง ไม่หอยแครง
เนี่ยใช่มันได้เลยประมาณ2ตัวเนี่ยเต็มเลย นี่5 บาท
โอ้โหไม่ซื้อครับ
<laughs>
ห่อไม่สวยครับไม่ซื้อครับ
สวยนะนี่
โอ้โห
ที่ผมระแวงตอนนี้เนาะกลัวมันจะตกลงมาเนี่ยแล้วกระจายใส่หน้าเรา โอ้ยแข็ง อึบ หอยตัวมันใหญ่และเอ็นมันเหนียวอะ
ใช่
ตรงเอ็นมันเหนียว ไม่เหมือนตัวเล็กมันอ่อน แม่อดเล่นแบดแล้วนะพี่เกม
ใช่ไม่เล่นแบดมาหลายวันแล้วครับ
เป็นเดือนละ
ฝนมันตก
แฉะ
แต่ถามว่าพี่ชอบตัวใหญ่กับหอยเล็กเนี่ย พี่ชอบหอยเล็กมากกว่า
มันหวาน
หอยเล็กมันหวานครับคุณผู้ชมแต่นี่มัน ได้เนื้อเยอะแต่มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
มันก็ผมชอบทั้งสองอย่างเลยนะ
หอยตัวเล็กมันหวาน
ตัวเล็กหวานแต่ตัวใหญ่ได้เคี้ยวเนื้อ
โห
อู้เลือด
ทุกคน โอ้โหโอ้โห ตอนนี้หนักแล้วครับฝนตกหนักเลย นานรีบกินเร็วเอาให้หมดลูก เดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับผมเดี๋ยวน้ำหยดลงมาน้ำจิ้มกระเด็นใส่ตาแน่
แย่แย่เลยถ้าน้ำจิ้มคือพวกข้าวตาล มาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ ตัวนี้กำลังพอดีพี่เกม
พอดีไหม
พอดีอยู่พอดีอยู่ โอ้โห
โอ้ยเต็มฝาเลย
มากินไปกินมาเริ่มจุกแล้วเนี่ยโอ้โหเลือด เอาพริกขึ้นมา
หนักแล้วหนักแล้วตอนนี้หนักแล้ว
เด็ดมาก
สุดยอดดู ดูดูเร็ว คุณผู้ชม ฝนตกหนักแล้ว เดี๋ยวต้นมะม่วงก็จะต้านทานไม่ไหวแล้ว จะย้อยลงมาแล้วผม มาแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชมมา น้ำจิ้มจะกระเด็นเข้าตาแล้ว
อุ้ย พูดเลยไอ้ เลือด
เลือดกระจาย
อื้อหือ อื้อหือ
รสหอยแล้วเสียวเลยครับผม
เฮ้ย
ฮะ
เสียวอะไร
เสียวหอยในคลิปนี้นะฮะฝนตกครับคุณผู้ชมก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินหอยด้วยกันถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย